รถเข้าใหม่ค่ะคุณพี่ขาคันนี้เป็น SUV ด้วยนะคะ เข้ามาสดๆ ร้อนๆ เลยเป็น Honda HRV 1.8 EL ปี 2019 ไมล์วิ่งแค่แสนเดียวเท่านั้นค่ะคุณพี่ขาราคาตั้งขายอยู่ที่ 599,000 บาทเลยนะคะ รายได้ 18,000 สามารถจัดคันนี้ไปได้เลยนะคะ เส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงไปดูในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ค่ะวันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้นะคะ มีรถเข้าใหม่มาเลยค่ะคุณพี่ค่ะเพิ่งจะเข้ามาเมื่อเช้านี้เองคุณพี่ค่ะ เป็น Honda HRV 1.8 EL ปี 2019 นะคะคันนี้ไม่ใช่ตัวท็อปนะ ถ้าตัวท็อปจะมีหลังคาสลูปนะคะ แต่สภาพคุณพี่ใหม่กริบเลยนะคะ รถใช้งานมือเดียวค่ะ ไมล์วิ่งแค่แสนเดียวเท่านั้นนะคะ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 599,000 บาทเองนะคะ คุณพี่คะผ่อนเบาๆเดือนละ 9,000 กว่าบาท คุณพี่รายได้ 18,000 นี่สามารถจัด HRV ไปได้แล้วนะคะ หรือคุณพี่สนใจอยากจะมาชมตัวรถนะคะ มาได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ เราอยู่กันที่มีนบุรีกรุงเทพค่ะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ มาเจอกับน้องกางเต็นท์ได้นะคะก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปชมตัวรถรอบๆคันดีกว่าว่าสภาพจะสวยขนาดไหนไปดูเลยค่ะคุณพี่นะคะ คุณพี่ได้อะไรจากคันนี้มาบ้าง ดูคุณพี่ดีไซน์ด้านหน้านะ สวยๆเลยรถแบบผู้บริหารเลยค่ะคุณพี่คะไฟหน้านะคะ มีไฟ daytime running light ให้ด้วยนะคะ ยาวๆเลยเส้นสายสวยมากนะ มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมแบบนี้คุณพี่นะสภาพสวยมากเลยคันนี้เรารอการปรับสภาพอยู่นะ คือรถเนี่ยเพิ่งเอามาคุณพี่อาจจะแบบดูยังไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะคุณพี่เดี๋ยวเรารอสปารถกันสักนิดนึงนะคะ ดูนะคะ โครงสร้างด้านหน้าเดิมๆแท้ๆจากโรงงานค่ะ รถของบริษัทเราเนี่ยคือคัดเกรดมาทุกคันค่ะคุณพี่ค่ะไม่มีประวัติชนหนักมาแน่นอนนะคะ เล่มทะเบียนมีครบนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้คุณพี่ได้อะไรมาบ้างนะ ล้อแม็กสี two-tone เดิมๆจาก Honda คุณพี่คะสวยๆเลยนะ ดีไซน์สวยมากนะ มาพร้อมกับหูกระจกที่ปรับพับไฟฟ้า แล้วก็มีกล้องที่มองจุดอับสายตามาให้ด้วยโห ระบบพร้อมมากเลยค่ะ มาพร้อมกับที่เปิดประตูที่เป็นแบบโครเมียมนะคะ เป็น smart keyless ได้ด้วย กุญแจพี่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยก็สามารถเปิดปุ๊บตรงนี้เข้าไปได้เลยนะคะล็อกปลดล็อกล็อกรถได้จากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกางเต็นท์พาไปชมในส่วนของ ประตูด้านข้างนะ ที่นั่งตรงนี้ คุณพี่คะให้ดูตัวน็อตทุก ๆ ตัวนะคะ ด้านข้างไม่มีการชนหนักไม่มีการทำสีนะคะ ตัวน็อตนะคะ เหลี่ยมสันคมกริบทุกตัวเลยค่ะ ไม่มีการขันไขขยับนะคะ คุณพี่เหมือนคุณพี่ได้มาชมรถที่บริษัทเลยค่ะนะ เดี๋ยวก็แวะนี่ด้านหลังกันนิดนึงคุณพี่คะตัวน็อตตรงนี้นะ เห็นไหมคะ สีเดิมๆแท้ๆจากโรงงานจุดแต้ม QC ยังอยู่ครบเลยค่ะเห็นไหมตรงนี้ไม่มีการชนหนักมานะ สภาพสวยมากคุณพี่คะ แถมราคาก็ไม่แรงนะสำหรับคันนี้ คุณพี่หนูให้ดูตรงไฟท้าย ไฟท้ายดวงโตๆแบบนี้นะคะ เป็น LED ค่ะคุณพี่ค่ะ แยกส่วนได้อีกไฟเบรกไฟเลี้ยวนะคะ ไฟถอยอะไร กรอบโคมเดิมๆจาก Honda ไม่มีรอยแตกด้านข้างเลยเห็นไหมคะ นี่สวยมาก มาพร้อมกับ ตัวกล้องมองหลัง นี่สังเกตตรงนี้เห็นไหมคะ อันนี้ติดตั้งมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ นี่กล้องยังใหม่อยู่เลยคุณพี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะ ในส่วนของด้านท้ายรถกันบ้างดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหน นี่ด้านท้ายคุณพี่ กว้างขวางใส่ของได้เยอะมากนะคะเบาะปรับพับได้ 60-40 คุณพี่สำหรับ HRV เนี่ยสามารถพับราบลงไปได้เลยนะคะ ไว้แบบว่าใส่ของใส่กระเป๋าอะไรได้เกือบ 5-6 ใบอ่ะคุณพี่คะ นี่หนูให้ดูนะ พวกอุปกรณ์ยางอะไหล่แม่ลงแม่แรงอะไรอยู่ครบนะคะ นี่ยางอะไหล่คันนี้นะคะ ยังไม่เคยถูกเปลี่ยนมาเลยค่ะคุณพี่ขาสภาพยังใหม่อยู่เลยนะคะ ตัวถังด้านในไม่มีรอยทำสีนะ คุณพี่เห็นไหม ตัวยางซีลทานมะพร้าวตรงนี้ค่ะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ แล้วก็ให้ดูในส่วนของโครงสร้างตัวถังด้านหลังคุณพี่ ถ้าเกิดทำสีมานะ รอยการผลิตนะคะ จุดเม็ดอาร์ตจากโรงงานเนี่ยจะหายไปนะคะ สีมือก็จะย่นๆเนาะ อันนี้ไม่มีคุณพี่สภาพเดิมๆจากโรงงานไม่มีการทำมาแน่นอน ตัวน็อตด้านท้ายคุณพี่อยู่ครบทุกตำแหน่งนะคะ อันนี้ฝั่งซ้ายมือของกลางเต็นท์เห็นไหมคะ โช้คเชิร์กเดิมหมดเลยนะคะ ตรงนี้ ฝาท้ายด้านข้างคุณพี่เห็นตัวน็อตไหมสีดำๆอย่างเงี้ยเหลี่ยมสันยังคมอยู่เลยค่ะ ไม่มีรอยขยับนะ นี่ การใช้งานคือหนูการันตีคันนี้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังไม่มีการชนหนักมาแน่นอนคุณพี่ค่ะ สวยอะนะ ปึ๊บ เดี๋ยวพาไปดูนะ ส่วนด้านข้างของคนขับนะคะ ตรงนี้รอยบุบลักยิ้มไม่มีเลยค่ะ เปิดที่เปิดประตูอยู่ตรงนี้นะ บางคนหาไม่เจอนะคะ จะอยู่ด้านข้างเป็นสีดำๆตรงนี้นะ ปกติมันจะมีด้านข้างเนาะนี่ของ HRV เขาดีไซน์มาแบบสวยนะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดกับสีเบจคุณพี่ขาภายในกว้างขวางมากเลยนะคะ นี่สวยๆเลยที่วางแก้วนะคะ มีให้ทั้งหมดด้านหลังมีอยู่3ตำแหน่งนะคะ ตรงข้างประตูแล้วก็ตรงกลางค่ะคุณพี่ ดีไซน์สวยมากนะคะ หลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านไม่มีรอยอักขระเลขยันต์นะคะ สภาพใหม่กิฟมาดูในฝั่งประตูด้านข้างนะข้างหลังคุณพี่ค่ะ ตัวน็อตนะคะ เดิมๆจุดแต้ม QC จากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยขันไขหรือขยับเลย ได้ ใหม่แน่นอน ด้านข้างตรงฝั่งคนขับเนี่ยไม่มีการชนนะ ให้พี่เห็นนะคะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่า ฝั่งคนขับคุณพี่ขาได้อะไรมาบ้างเอามาดูตรงนี้ ตรงนี้คุณพี่ขา ด้านข้างนะคะ กระจกปรับออโต้นะคะ ทั้งที่นั่งคนขับแล้วก็ฝั่ง คนนั่งข้างๆนะคะ เป็นแบบออโต้ด้านหลังอันนี้เป็นแบบว่าเราต้องกดค้างๆไว้อย่างนี้นะคะ หูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าได้อีกนะหุยดีอ่ะคันนี้ แล้วก็คุณพี่คะเบาะนะ เดี๋ยวกางเต็นท์ขออนุญาตนั่งขึ้นไปนะคะ อึ๊บ นี่ เบาะปรับพับไฟฟ้าได้อีกต่างหากนะคะ อันนี้จะได้ตรงฝั่งคนขับนะคะ ฝั่งคนนั่งข้างๆ เป็นแบบ manual ค่ะคุณพี่คะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดู อุ้ยเสียงเครื่องเงียบกริบนะคะ เครื่องเบามากนะคะ ตัวนี้ให้ดูตำแหน่งตรงนี้นะคะ เป็นโหมด Eco Car ช่วยให้คุณลูกค้าเนี่ยประหยัดน้ำมันไปได้อีก เปิดไว้นะคะ คุณพี่ช่วงนี้น้ำมันแพงเนาะ อันนี้ก็เป็นป้องกันการลื่นไถลในกรณีที่ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเปิดไว้นะคะ พวงมาลัยคุณพี่ขาได้เป็นแบบ multifunction แบบ full option เลยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายได้นะคะ มี cruise control ให้ด้วย อีกอย่างหนึ่งนี่ตรงหลังพวงมาลัยนะคะ เป็นตัว paddle shift ค่ะคุณพี่ ขับสนุกขับมันเปลี่ยนเกียร์นะคะ เล่นรอบเครื่องเอานะ ตรงนี้ แล้วพาไปชมพี่ค่ะ ได้หน้าจอแบบ touch screen นะ ลูกเล่นเยอะมากรับ FM AM USB Bluetooth ได้นะ เสียบสาย HDMI นะคุณพี่ต่อดูหนังอะไรอย่างเงี้ย เสียบกับ YouTube ดูได้จากตรงนี้ด้วยนะคะคุณพี่ขาโอ้ออปชันจัดเต็มมาก ได้ระบบแอร์เป็นแบบแอร์ออโต้ด้วยค่ะคุณพี่ขาตั้งค่ามา สมมุติจอดรถที่ร้อนๆใช่ไหมเปิดแอร์ออโต้ไว้ ก็ระบบก็จะทำงานแบบเปิดแอร์แบบเย็นฉ่ำถึงใจแน่นอนนะคะ ระบบเกียร์นะคะเป็นแบบนี้ค่ะออโต้นะคะ สามารถขับได้ทั้ง ออโต้ก็ได้ manual ก็ได้ตรงนี้เป็นโหมดสปอร์ตนะคะ ในการเร่งแซงค่ะคุณพี่คะแต่ถ้าเปิดใช้นะคุณพี่ก็จะแบบว่ากินน้ำมันนิดนึงเนาะแล้วก็มีเป็นเบรกมือไฟฟ้าให้นะคะ auto brake hold ในกรณีที่รถติดไฟแดงเนี้ยไม่ต้องเหยียบเบรกให้ค้างแล้วก็เมื่อยขานะคุณพี่เปิดไว้ได้นะคะ แถมได้อะไรมาอีกกระจกมองหลังนะคะ แบบออโต้ด้วยค่ะ ตัดแสงแบบออโต้นะคะ ถ้ารถคันข้างหลังสมมติเป็นรถกระบะสูงๆ แสงไฟมันแยงตาตรงนี้ก็จะปรับให้แบบออโต้เลยนะคะ ไฟนะคะใช้งานได้ปกตินะคุณพี่ นี่ตรงนี้ก็ปุ๊บมีไฟเหมือนกันคุณพี่ อยากจะแต่งหน้าหรืออะไรเข้าตาก็ดูได้จากตรงนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ ว่าเครื่องยนต์จะเป็นยังไงอ่ะแต่แวะตรงนี้นิดนึง ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกอไมล์นะคุณพี่ออกรถกับกางเต็นท์ไปเดี๋ยวเติมน้ำมันให้ด้วยเต็มถังนะจ๊ะ ป่ะเดี๋ยวเราไปชมในตัวของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะคะ มาชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างค่ะคุณพี่คะเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็น 1.8 EL นะคะ ระบบหัวฉีดค่ะคุณพี่คะอันนี้ก็ช่วยประหยัดน้ำมันไปอีกนะคะ อัตราการกินน้ำมันคันนี้ก็อยู่ประมาณ 16 กิโลลิตรได้นะคะสำหรับคันนี้เพราะว่าเป็นเครื่อง 1.8 เนาะการเร่งแซงอะไรได้ดีเลย แล้วก็มีระบบความปลอดภัยพวกเบรก ABS VA Traction Control จะอยู่ตรงมุมนี้นะคุณพี่ค่ะ จุดแต้ม QC จากโรงงานเลยค่ะ เห็นไหมคันนี้ไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ รอยคราบสนิมไม่มีเลยคุณพี่ค่ะ ถึงจะแม้จะเป็นปี 2019 เครื่องยนต์เนี่ยยังไม่ได้ทันสปาเลย ยังสภาพใหม่ไม่มีคราบน้ำมันเลยนะคะ คุณพี่ขาแถมแบตเตอรี่ถ้าหมดอายุนะคะกางเต็นท์เปลี่ยนให้ ของเหลวภายในทั้งหมดเปลี่ยนให้ไส้กรองแอร์เปลี่ยนให้คุณพี่ออกรถไปกับกางเต็นท์นะ ใช้รถกันได้ยาวๆเลย มาชมในส่วนของ ด้านหน้าฝั่งขวามือของกางเต็นท์นะคะ ตัวน็อตคุณพี่ขาไม่มีรอยขันไขหรือขยับใด ๆนะคะ โครงสร้างกรอบโคมไฟไม่มีรอยแตกนะคะ โครงสร้างเดิมๆค่ะ ชิ้นส่วนอุปกรณ์เดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตจากโรงงานนะคะน็อตเนิร์ดอะไรอยู่ครบเลยค่ะคุณพี่ขาอันนี้ทางฝั่งด้านซ้ายนะคะ นี่ตัวน็อตเดิมๆค่ะคุณพี่ขาสีเดิมนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ โครงสร้างฝากระโปรงด้านหน้าคุณพี่ขาไม่มีการทำสีนะคะ เห็นไหมคะ นี่ซีลยางอะไรนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะจิกให้ดูนี่ค่ะ ไม่มีเพเยออะไรหลุดออกเลยนะคะ ตัวน็อตอยู่ครบทุกตัวเลยค่ะ มีป้ายมอกไว้ด้วยนะคะ แล้วก็แผงกันความร้อนตรงนี้นะคะ ก็จะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้คุณพี่ให้เหมือนใหม่เลยนะคะ เขาต้องเข้าใจเนาะมันเป็นรถมือสองคุณพี่มันอาจจะมีนิดนึงปะรอยแบบข่วนๆนิดนึง แต่ถ้าปรับสภาพแล้วคุณพี่จะไม่ได้เห็นสภาพนี้จะเห็นเหมือนแบบเหมือนได้รถป้ายแดงอ่ะคุณพี่ใหม่กริบแน่นอนนะคะสำหรับคุณพี่นะคะที่สนใจนะคะ Honda HRV 1.8 EL ปี 2019 คันนี้ค่ะ หนูบอกเลย รายได้ 18,000 คุณพี่จัดได้นะ ราคาคันนี้ขายอยู่ที่ 599,000 ใช่ไหม ตีไปแสนละ 2,000 คุณพี่ก็ผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะคุณพี่ก็ยังไหวๆอยู่คุณพี่ราคาป้ายแดงคันนี้เป็นล้านนะ ราคาป้ายแดงเป็นล้านเราลดมาเกือบครึ่งราคาเลยนะคุณพี่ได้ SUV ไปใช้นะดีไซน์สวยๆนะคะคุณพี่คะถ้าสนใจนะคะ ติดต่อช่องทางตรงกลางตรงนี้มาได้เลย หรือมาหากางเต็นท์ได้ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาที่ 1 นะคะ อยู่เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ กรุงเทพมีนบุรีค่ะสำหรับวันนี้คุณพี่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้น้องกางเต็นท์ด้วยนะคะ เรามาอัพคลิปให้คุณพี่ดูทุกวันเลยค่ะว่ารถอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะคะ วันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ